ซื้อพัน พี่เขาขายพัน อุ้ย
ตอนนั้นใครซื้อให้ไม่รู้อ่ะทุเรียนอ่ะ ก็ไม่ได้นี่กันไม่ไปปลูกไม่อะไร
เห็นพี่สาวเขาเราซื้อไปผมเห็นอยู่
อืม มันก็ตาย
ใช่ก็ปล่อยให้มันตายมีรถมาไหม
เพราะว่า มาเร็ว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 
ฝั่งนี้อ่ะ โอเค โอเค
ลุงเตรียมดินนะให้พ่อปลูก พ่อปลูกเห็นไหมกระท้อนออกตลอด ปีไม่มีขาด
นี่ไงโอ้โหลูกเต็มเลยเงาะ
อืม
เนี่ยดกเต็มเลย
ต้องแบบไปปลายพฤษภามิถุนา
กำลังออก
ค่อยมา โอ้ยลุงทองไปก็มาทำถูรถเลยนะ แกโอ
ญาติ้พี่น้องแกเยอะ นี่ของสวนเกษตรของทองใบ อันนี้ไปทางไหนเนี่ย
กลับบ้านเรามันก็ต้องลงเปล่า มันต้องลงทางนี้เปล่า
ก็นี่ไง
อืม
ก็นี่ ต้องไปทางนี้แหละถูกละนี่ไปทางนี้แหละถูกแล้วไปทางนี้แหละถูกแล้วนี่แหละ ออกทางนี้แหละถูกแล้ว ทำไมไม่ไปล่ะเนาะทำไมไม่ไป คุณไปรออะไรล่ะคุณไม่ไป
ค่ายมวยจิตยอดธงชลบุรี
ไม่ทำไมเขาไม่ไปงงวะ โอ้ย
ไม่รู้ค่ะ
ที่จริงเขาไปเขาก็ไปได้ทำไมเขาไม่ไปเพราะรถมันมาเยอะทำไมเขาไม่ไปมาจอดทำไมเนี่ยไม่เข้าใจงงเขาเนี่ย
อืม
โอ้เปิ้ลเดี๋ยวไปเพราะมันบังกระจกมองไม่เห็นฝั่งนู้น
เพราะไม่คุณไม่ไปเลนนู้น
เนี่ยมันไปเขาก็ไปได้เลยทำไมเขาไม่ไปไม่งงเลย เนี่ยมันก็ไปได้แหละ
มุ่งหน้าทางเหนือไปยังถนนหมายเลข
ใช่ไหม
3
วัดใหญ่ดายินดีต้อนรับ
ค่ายมวยศิษย์ยอดธงซิโยดีธง มวยไทย
ใช่แล้วใช่แล้ว
อีก 150 เมตร เลี้ยวซ้าย
เนี่ยถูกแล้วออกก็นี่คือถูกแล้วแหละไปนี่แหละถูกแล้ว ก็ไปนี่แหละถูกแล้ว
ไปห่างรถคันสีขาวเนี่ย เดี๋ยว
นี่แหละถูกแล้ว
ขาด
ถูกแล้วนี่แหละถูกแล้ว
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ ไปตามถนนหมายเลข 3
ถูกแล้วนี่แหละ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3 อีก 5 กิโลเมตร
ถูกแล้วเส้นนี้แหละถูกแล้วตรงไป